เฮ้ยเราก็ไปสัตหีบพร้อมที่เขาเลยพี่
อ๋อวันนี้แหละครับเราก็ตั้งแต่ได้รับข่าวจากคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับเราก็มีการเตรียมพร้อมนะครับนักกีฬาก็ดี ยานพาหนะก็ดีนะครับเราก็ออกเดินทางกันแต่เช้านะครับ แล้วก็ พอมาถึงปั๊บเนี่ยนะเราก็ปฏิบัติตามระเบียบของคณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกอย่างนะครับ แต่ว่าถึงเวลาจะแข่งขันแล้วนะครับทีมปราจีนบุรียูไนเต็ดเนี่ย ไม่มีความพร้อมนะครับไม่ว่า สถานที่หรือสนามอะไรนะครับ เราก็รอจนครบเวลาของคณะกรรมการแข่งขันจัดไว้นะครับ ส่วนบทรายละเอียดอะไรเนี่ยก็อยู่ในดุลพินิจของคณะกรรมการส่วนเพชรบุรี เอฟ ซี เนี่ยปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้วทุกอย่างครับ คือทุกรายการนะครับสโมสรเพชรบุรี เอฟ ซี เนี่ยนะฮะท่านประธานสโมสรก็ดีบอร์ดบริหารก็ดีตลอดจนแฟนคลับนะครับ รายการไหนที่เราเข้าส่งเข้าแข่งขันนะครับ เราจะทำให้ดีที่สุดครับ ส่วนผลแข่งขันจะออกมาอย่างไรนั้น เรารวมกันเราจะเล่นให้ดีที่สุดครับ คือของเรามีการเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาครับแต่ณวันนี้อย่างวันนี้นะครับ เราก็ต้อง เสียพละกำลังนะครับการร่างกายก็ทำให้ร่างกายมันโหลดนะครับการเดินทางมาที่นี่นะครับไปกลับเนี่ยนะครับถ้ารวมการพักอะไรครับผมก็ตีสักสิบชั่วโมงได้นะครับไปกลับนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถามว่าเสียใจไหมเราไม่เสียใจครับแต่ว่าเราเรามาไกลเราพร้อมที่จะแข่งขันเราพร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบของคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับมันทำให้ร่างกายของเด็กก็ดี นะซึ่งพรุ่งนี้นะฮะเราอาจจะต้องเดินทางไปที่สัตหีบซึ่งก็ไกลอีกนะครับซึ่งนักฟุตบอลเนี่ย นะครับมันก็ต้องเล่นอีก นะครับซึ่งทำให้ร่างกายอาจจะกรอบหรือการเมื่อยล้าในการเดินทางนะครับ